เคยเห็นหน้ากันบ้างไหมคะ มีใครไม่เคยรู้จักพี่เกียวบ้างยกมือหน่อย ยกมือหน่อยค่ะ ยกมือสูงๆไม่ต้องกลัว ขนาดนี้เลยเหรอ มีน้อยมากเลย พี่เกียวนะคะ อยู่ห้อง 2108 นะคะ ห้องแลบเคมีอาหาร มีใครไม่เคยเดินไปบ้างคะ ยกมือหน่อยค่ะ ยกมือหน่อย ยกอีกครั้งหนึ่ง ยกสูงๆ ยกค่ะ ยก ที่ไม่ยกมันตกเม็ดข้อมูลหรือเปล่า จริงเหรอ ยกมือลง คือทราบมาว่าเด็กรุ่นปี2เทอม2เราเคยเข้าแลบของ ภาค ทางจุลแล้วใช่ไหมคะ แต่เรายังไม่ได้เข้าแลบทางเคมีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่านักศึกษาเดินมาจากคณะวิทย์หรือจอดรถแล้วก็ไปทางห้องจุลเลย โดยที่ว่าไม่เคยทราบเลยว่าตึก2เนี่ยมีห้องแลบอะไรอยู่อีกบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะจะ พูดถึงในเรื่องของระเบียบการใช้ห้องนะคะ แล้วก็แนะนำให้เรารู้จักว่าห้องแลบของคณะเรามีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ อันนี้นะคะผังคณะอก เราเดินครบทุกตึกแล้วยังคะอก.1อยู่ตรงไหนรู้จักไหมคะ จอดรถกันตรงไหน ตรงนี้ใกล้ที่จอดรถมากที่สุดคืออก.1ถูกไหมคะ ส่วนที่เห็นอก.2นะคะอก.2เนี่ยก็คือตึกสีเหลืองก็คือตึกภาคอาหารนะคะ แล้วก็ไล่ไปนะคะ ตึก3เนี่ยจะเป็นภาคอะไรคะ ตอบให้ฟังหน่อยเร็ว ไม่รู้เลย ไม่เคยเข้ามา แต่ถ้าถามว่าเซ็นทรัลอะไรอยู่ตรงไหนรู้หมดใช่ไหมคะอก.3นี่คือวัสดุภัณฑ์ใช่ไหมคะโทษ อก.3ก็คือตึกนี้นะคะ คือตึกนี้ ตึกสำนักงานเลขานี่นะคะ แล้วก็ตึกที่นักศึกษามาเข้าห้องเรียนมากที่สุดนะคะ เสร็จแล้วตึก4ก็คือวัสดุภัณฑ์นะคะ พอตึก5ก็จะเป็นภาคอะไรคะ การจัดการ แล้วก็ตึก6ก็จะเป็นไบโอเทคของเรานะคะ ที่นักศึกษาไปเข้าแลบจุลนะคะ แล้วอก.8ล่ะคะอก.8ล่ะคะอก.8ก็คือตึกเล็กๆที่เชื่อมต่อไปข้างหลังของอก.1ข้างหลังที่มีนมมีโรงนม แต่ก่อนมีโรงผลิตนมอยู่ข้างล่างนะคะ ก็จะมีห้องทดสอบชิมอยู่ข้างบน แล้วอก.7หายไปไหนคะอก.7ก็คือตึกที่เขียนว่าโรงงานต้นแบบนะคะ นั่นคือตึกของสถาบันฮาลาลนะคะ นี่อันนี้ถ่ายทำจากพื้นที่จริงนะคะ ของจริงทั้งนั้นเลยอก.1เห็นไหมคะอก.1เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการแปรรูปหมดเลย เพราะฉะนั้นก็จะมีเครื่องทันสมัยมากเลยใช่ไหมคะ คล้ายๆกับโรงงาน จบแล้วเราก็จะได้ไปอยู่สถานที่แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตึก2นะคะ ชั้น1ห้อง2108ก็คือห้องที่พี่เกียวอยู่นะคะ ห้องเคมีอาหาร ส่วนห้อง2305นั้นเป็นห้องควบคุมคุณภาพ เราก็จะเรียกย่อๆว่าห้อง QC นะคะ ถัดไปนะคะอก4อันนี้ก็จะเป็นวัสดุภัณฑ์สวยงามใช่ไหมคะในพื้นที่นี้นะคะก็จะมีหลายห้องหน่อยนะคะที่เป็นห้องพื้นฐานระดับปริญญาตรีนะคะ ถัดมาอีกนะคะอันนี้เป็นอก6อก6เนี่ยก็จะมีห้องจุลใช่ไหมคะที่เราไปเข้าห้องแลบกันมาแล้วนะคะแล้วก็ห้อง pilot plant ที่จะเป็นห้องชั้นหนึ่งที่ติ่งออกไปด้านข้างยื่นออกไปนิดนึงใกล้ๆบันไดเชื่อมไปหาอก1นึกออกไหมคะมีใครไม่รู้จัก pilot plant บ้าง งงรู้จักหรือไม่รู้จัก ฮะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งนะคะก็คือห้องทดสอบชิมที่อยู่ตึกอาคาร8ทั้งหมดนี้ที่พูดมาอันนี้เป็นห้องแลบพื้นฐานของปริญญาตรีหมดเลยนะคะทั้งหมดนี้เป็นห้องพื้นฐานของปริญญาตรีต้องฟังนิดนึงนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราไปใช้ห้องเนี่ยป.ตรีกับป.โทเนี่ยจะใช้ผิดกันคนละห้องและคุณจะไม่มีสิทธิ์ในการใช้นะคะ ส่วนอันนี้ห้องพื้นฐานของบัณฑิตศึกษาแปลว่าป.โทป.เอกคุณมีสิทธิ์ใช้2ห้องนี้ของคุณนะคะห้องปฏิบัติการเคมีอาหาร2218ก็แปลว่าอยู่ชั้น2ของตึก2ถูกไหมคะอยู่ใกล้ๆกับภาคอาหาร เคยเห็นไหมคะห้องนี้ ไม่เคยเหมือนกันห้องนี้มันจะอยู่มุมเข้าไปนิดนึงนะคะแล้วก็อีกห้องหนึ่งเนี่ยจะเป็นเราจะเรียกว่าห้องปฏิบัติการกลางของภาคเทคโนโลยีชีวภาพนะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องแลบกลางสำหรับบัณฑิตศึกษาของภาคไบโอเทคห้องนี้เป็นห้องเกิดขึ้นใหม่หมาดๆเลยชื่อก็เพิ่งจะตั้งกันใหม่ๆนะคะ อีกห้องหนึ่งนะคะเป็นห้องเครื่องมือกลางห้องนี้เป็นห้องในฝันของนักศึกษาที่อยากจะเข้าไปใช้นะคะสวยงามไหมคะห้องนี้จะมีพี่ๆนักวิทย์คุมเข้มอยู่ในห้องนี้นะคะ นี่มาดูกันนิดนึงที่เราต้องแบ่งห้องให้เป็นแต่ละกลุ่มเนี่ยนะคะเนื่องจากการใช้ห้องแลบเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการใช้นะคะแล้วก็ลักษณะประเภทของเครื่องมือนะคะของการใช้งานเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะคะมาดูนิดนึงถ้าเป็นการใช้ห้องเครื่องมืออุปกรณ์นี้เราจะพูดไปด้วยกันเลยนะคะถ้าเป็นของนักศึกษาป.ตรียกมือค่ะยกมือสูงสูง เอามือลงป.ตรีเนี่ยนะคะที่เห็นสีเขียวๆเนี่ยแปลว่าเรามีสิทธิ์ในการใช้ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตนะคะถามว่าเมื่อกี้เนี่ยห้องทดสอบชิม8201เราใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้ไหมใช้ได้ห้อง2108เคมีอาหารห้องที่พี่เกียวอยู่เนี่ยหนูเข้าไปใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้นะคะแต่ใช้ได้ในเวลาไหนคะ ในเวลาราชการเท่านั้นย้ำนะคะในเวลาราชการเท่านั้นก็คือ 8:30 ถึง 4:30 นนะคะพวกเราป.ตรีมีสิทธิ์เข้าไปใช้ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตเลยนะคะแล้วก็บุคลากรของเราเนี่ยนะคะของคณะเราเช่นอาจารย์เช่นนักวิทยาศาสตร์นะคะสามารถที่จะเข้าไปใช้ห้องนี้ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตส่วนบัณฑิตศึกษาและผู้ช่วยวิจัยขอดูบัณฑิตศึกษาหน่อยมาเยอะแค่ไหนคะ ฝั่งนี้ทั้งหมดฝั่งนู้นแปลว่ามาก่อนมาเร็วฝั่งนี้แปลว่ามาใกล้ๆ8:30หรือ8:30บวกนิดหน่อยใช่ไหมคะ นั่งหน้าใช่ไหมคะ บัณฑิตศึกษาเนี่ยนะคะถ้าห้องไหนที่เป็นสีเขียวแปลว่าคุณมีสิทธิ์เข้าไปใช้ได้ห้องของคุณนะคะซึ่งมีอยู่2ห้องนะคะส่วนที่เป็นสีแดงๆเนี่ยแปลว่าคุณไม่มีสิทธิ์เข้าไปใช้ โอเคนะคะทีนี้ห้องเครื่องมือกลางนะคะ แดงแวะเป็นพืชนะคะไม่ได้แปลว่าทุกคนไม่มีสิทธิ์ใช้นะคะเพียงแต่ว่าทุกคนที่เข้าไปใช้เนี่ยจะต้องขออนุญาตแม้ว่าจะเป็นเวลาราชการก็ตามนะคะ มีใครไม่เคลียร์ตรงนี้บ้างก่อนจะผ่านต้องเคลียร์คัดทุกคนนะคะ มีใครไม่เคลียร์ไหมคะ การใช้ห้องนอกเวลามันก็มีกรณียืดหยุ่นให้ใช่ไหมคะสำหรับป.ตรีนะคะ สำหรับป.ตรีเนี่ยนอกเวลาราชการเนี่ยนะคะ จะต้องขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรแม้ว่าจะอยู่ในห้องของพื้นฐานป.ตรีแต่ เดี๋ยวมันก็จะไปถูกบล็อกในเรื่องของการยืมกุญแจอีกเพราะฉะนั้นถ้าทำได้นะคะวางแผนให้ดีที่สุดก็คือไม่ใช้ห้องนอกเวลาราชการจะดีที่สุดนะคะสำหรับนักศึกษาป.ตรีห้องพื้นฐานป.ตรีพยายามใช้ในเวลาราชการให้มากที่สุด ให้ใช้นอกเวลาเฉพาะกรณีจำเป็นเร่งด่วนคำว่าเร่งด่วนคืออะไรคะ เร่งด่วนเช่นว่า เมื่อกี้เนี่ยย่อยอะไรไว้ก็ไม่รู้ใช้ความร้อนอยู่600องศาหรือพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้อาจารย์บอกว่าจะต้องรีบส่งผลคืนนี้จะต้องรีบปิดแลบแล้วดึกๆคืนนี้ไม่นอนจะไปปั่นรายงานต่ออย่างนี้ค่ะเคสแบบนี้เร่งด่วนคือเหตุสุดวิสัยจำเป็น จะขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะแต่กรณีที่ขออนุญาตก็มีอีกว่าคุณขออนุญาตเองได้หรือไม่นะคะเดี๋ยวจะมีช็อปต่อไปนะคะทีนี้ถ้าเป็นบัณฑิตศึกษาไม่ให้ใช้นะคะไม่ให้ใช้ห้องป.ตรีนะคะคุณต้องไปใช้ห้องของคุณนะคะทีนี้อันที่เห็นสีเหลืองกากบาทนั่นน่ะห้องพื้นฐานของป.ตรีเนี่ยก็ไม่ให้ใช้เหมือนกันสำหรับบัณฑิตศึกษาเพราะคุณมีห้องของคุณอยู่แล้วนะพูดง่ายๆว่าเราแบ่งกลุ่มกันเรียบร้อยแล้วป.ตรีก็ใช้ห้องป.ตรีป.โทก็ใช้ห้องป.โทนะคะส่วนห้องเครื่องมือกลางนะคะไม่ให้ใช้นอกเวลาราชการเลยนะคะถ้าจะใช้เนี่ยต้องขออนุญาตเท่านั้นนะคะ ทีนี้เวลาขอนะคะทำยังไงคะ เราใช้คำว่ากรอกแบบฟอร์มแต่เนื่องจากตอนนี้แบบฟอร์มเนี่ยเราจะมีเป็นแบบใบๆที่เป็นฟอร์มนะคะแล้วก็เรามีอีกแบบนี้ก็คือแบบออนไลน์ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะมีห้องปฏิบัติการเนี่ยที่ใช้ โครงการนำร่องอยู่6ห้องนะคะก็คือห้องป.ตรีเนี่ยก็จะมีห้อง2108เคมีอาหารนะคะห้องจุลชีววิทยาเปิดไล่ไปดูเลยนะคะห้องจุลชีววิทยาทางอาหารที่เป็นพื้นฐานอย่างแท้จริงที่เด็กเข้าทีละ100 กว่าคนนะคะแบบนั้นนะคะอันนั้นเนี่ยจะเป็นโครงการนำร่องในการใช้ระบบออนไลน์ในการจองใช้ห้องนะคะแล้วก็จะมีห้องของอก.1นะคะมีห้องของอก.1แล้วก็ จะมีห้อง เครื่องมือกลาง แล้วก็รู้สึกจะมีอะไรอีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่งนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด6ห้องที่เป็นโครงการนำร่องนะคะซึ่งเราจะต้องใช้จองห้องแบบออนไลน์นะคะส่วน หลังจากที่เราสรุปผลว่าระบบออนไลน์ของเราเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเราก็จะใช้ทั้งหมดทั้งคณะนะคะทีนี้หลังจากที่เรากรอกแบบฟอร์มแล้วเนี่ยนะคะก็ให้เราเอาแบบฟอร์มเนี่ยไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาเซ็นก็แปลว่าถ้าเรากรอกออนไลน์เราก็ต้องปริ้นออกมานะคะปริ้นออกมาแล้วก็ไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาเราเซ็นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มายื่นให้นักวิทยาศาสตร์ที่ดูแลห้องนั้นๆนะคะแล้วก็ดูความพร้อมว่าห้องนั้นสามารถให้เราใช้ได้ไหมเครื่องมือนั้นให้เราใช้ได้ไหมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาไปขออนุมัติจากผู้ดูแลห้องนะคะผู้ดูแลห้องเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์นพรัตน์นะคะถ้าเป็นห้อง 2218 ของป.โทก็เป็นอาจารย์นพรัตน์นะคะส่วนของทางไบโอเทคเนี่ยนะคะจะเป็นหัวหน้าภาคเป็นคนลงนามนะคะแล้วก็ห้องเครื่องมือการเนี่ยก็จะเป็นพี่เกียวนะคะอก.1เนี่ยก็จะเป็นพี่ดะเนี่ยมีสิทธิ์ขาดทั้งหมดในการอนุมัตินะคะพี่เกียวจะเซ็นห้อยเฉยๆนะคะจะให้พี่ดะเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจทั้งหมดในอก.1นะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอครบตรงนี้แล้วเราก็สามารถมาใช้งานได้นะคะ ทีนี้การยืมกุญแจมันก็จะสัมพันธ์กันไปอีกนะคะเรามีสิทธิ์ใช้ห้องแล้วเรากรอกแบบฟอร์มเรามีลายเซ็นครบถ้วนแล้วนะคะเนื่องจากห้องมันล็อก หลัง 4:30 น.ห้องทุกห้องจะล็อกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปยืมกุญแจเพื่อที่จะมาใช้ห้องนั้นนะคะเวลาไปยืมกุญแจเนี่ยนะคะนักศึกษาป.ตรีไม่อนุญาตให้ยืมกุญแจโดยเด็ดขาด ไม่ให้ยืมเลยนะคะทีนี้กรณีเหตุสุดวิสัยเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วข้างต้นอันนั้นนะคะถ้าจำเป็นจริงๆยืมโดย advisor ของคุณ ยืมโดยอาจารย์ที่ปรึกษาของคุณโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นการที่คุณวางแผนผิดบ่อยๆเดี๋ยวอาจารย์ที่ปรึกษาคุณก็จะจัดการคุณเองหรือไม่เขาก็จะแก้ปัญหาให้คุณโดยการเอาคุณเนี่ยไปทำแลบในห้องแลบเฉพาะทางของอาจารย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามวางแผนดีๆนะคะ ส่วนนักศึกษาบัณฑิตศึกษานะคะก็คือป.โทป.เอกแล้วก็บุคลากรเนี่ยเราให้ยืมได้ครั้งละไม่เกิน3วันนะคะก่อนหน้านั้นเราเคยให้ยืมนานกว่านั้นนะคะให้ยืม7วันแต่เอาก็จริงเนี่ยปรากฏว่าแลบของเราเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลานานมากแต่นักศึกษาก็เดี๋ยวค่อยมาคืนเดี๋ยวค่อยมาคืนแล้วก็กลับบ้านหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ลืมนะคะแล้วก็เห็นว่าจ่ายมัดจำแค่100 เดียวก็ไม่เป็นไรเงิน100 นึงมันเล็กสำหรับเรานะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้แค่3วันเท่านั้นไม่ต้องกังวลสำหรับนักศึกษาที่ต้องไปตรวจเชื้ออะไรต่อนะคะรู้ว่าคุณจะต้องใช้7วัน5วัน7วันคุณก็มายืมใหม่เพราะบางครั้งเนี่ยคุณกลุ่มหนึ่งมีหลายคนคุณก็เปลี่ยนคนมายืมหรือจะใช้คนเดิมยืมก็ยังได้นะคะก็คือคุณสามารถยืมได้อีกนะคะ แต่3วันคุณต้องมาคืน ทีนี้ถ้าเป็นผู้ช่วยวิจัยเนี่ยจะไม่ให้ผู้ช่วยวิจัยมายืมเองนะคะแต่จะให้หัวหน้าโครงการวิจัยเป็นคนมายืม ทีนี้ เครื่องมืออุปกรณ์พิเศษบางชนิดเนี่ยจะมีการล็อกกุญแจครอบไว้ที่เบรกเกอร์นะคะอย่างเช่นห้อง 2218 ห้องแลบกลางของบัณฑิตศึกษาภาคอาหารนะคะตอนนี้เนี่ยมีการขออนุญาตเปิดห้อง เพื่อที่จะให้นักศึกษาที่เป็นห้องเพาะทางเนี่ยสามารถเข้าไปใช้ตู้ควันนะคะขอเคสเดียวก็คือให้นักศึกษาเข้าไปใช้ตู้ควันแต่การที่จะเข้าไปใช้ตู้ควันได้มันต้องเปิดห้องก่อนเด็กถึงจะเข้าไปได้แต่ไม่ได้แปลว่านักศึกษามีสิทธิ์ใช้เครื่องมือนอกห้องนอกเวลาราชการเคลียร์ไหมคะบัณฑิตศึกษาภาคอาหารเคลียร์นะคะไม่ได้แปลว่าคุณมีสิทธิ์ไปใช้เครื่องมือนอกเวลาราชการโดยที่ใช้ได้เลยคุณไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นเพียงแต่ว่าเปิดห้องไว้เพื่อให้นักศึกษาเฉพาะทางเนี่ยห้องอื่นๆสามารถเข้าไปใช้ตู้ควันในห้องนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็เลยต้องมีกุญแจสำหรับไปใช้เครื่องมือที่คุณขอไว้ซึ่งเขาจะครอบเบรกเกอร์ไว้นะคะทีนี้ตอนนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการเพราะมันมีค่าใช้จ่ายนะคะเพิ่งได้คุยกันนะคะทีนี้การยืมกุญแจเนี่ยคุณจะยืมได้แค่ครั้งละ1วันก็คือกรณีจำเป็นคุณวางแผนดีๆถ้าคืนนี้ไม่ทันคุณก็ยืมแล้วก็มาคืนนะคะ แล้วก็เวลายืมเนี่ยก็จะต้องมีค่ามัดจำ100นะคะแล้วก็ถ้าเกิดเกินนะคะไม่มาคืนก็ปรับวันละ10 บาทจนหมด100 บาทนั่นนะก็ไม่รู้จะปรับคุณยังไงแล้วนะคะอาจจะต้องใช้มาตรการอื่นนะคะ ทีนี้ กรณีของการยืมนี้นะคะเราจะต้องกรอกแบบฟอร์มแล้วก็ยื่นเป็นลายลักษณ์อักษรยืมด้วยวาจาไม่เอานะคะโทรมายืมไลน์มายืมไม่เอานะคะต้องกรอกแบบฟอร์มเท่านั้นนะคะแล้วก็กรณีของการยืมเครื่องมือคือบางคนเนี่ยห้องแลบไม่มี hot plate ขาดไปจะใช้5ตัว ไม่ใช้อะไรมากมายใช้5ตัวมีอยู่ตัวเดียวไปยืมอีก4ตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ได้นะคะแต่คุณก็ต้องกรอกแบบฟอร์มแต่ทีนี้กรณียืมไปภายนอกบางคนเนี่ยเช่นพอปี 4สหกิจหรือเปล่าหรือจะต้องไปทำแลบอะไรข้างนอกหรือเปล่านะคะกรณีถ้ายืมภายนอกยืมไปใช้ภายนอกเนี่ยก็จะต้องกรอกแบบฟอร์มเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะแล้วก็ถ้าเป็นห้องของภาคห้องที่สังกัดภาคก็ให้หัวหน้าภาคเป็นผู้ลงนามนะคะแต่ถ้าเป็นห้องเครื่องมือกลางกับห้องอก.1ก็ให้ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายบริหารสายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นผู้ลงนามนะคะ เพื่อให้เป็นหลักฐานในการยืมคืน ถ้ามีปัญหาใดๆในแบบฟอร์มก็จะเขียนไว้อีกว่าถ้ามีกรณีเสียหายแก่เครื่องมือเนี่ยคุณก็ต้องชดใช้เต็มจำนวนนะคะ ทีนี้กรณีเนี่ยค่ะอันข้อสุดท้ายนะคะก็จะเขียนไว้แล้วอย่างนี้นะคะแล้วก็นักศึกษาก็จะต้องจัดหามาทดแทนเพราะกรณีแบบนี้เนี่ยเช่น refractometer อันเล็กนิดเดียวนะคะ 5,000 คุณยืมไปแล้วคุณก็ไม่ระมัดระวังนะคะถ้าสมมติว่าเสียหรือหายคุณก็ต้องเอามาคืนเต็มจำนวนนะคะ ไม่เป็นไรยังราคาถูกกว่ามือถืออีกเนาะทีนี้แนวปฏิบัติทั่วไปในการใช้ห้องนะคะ พี่สองคนนี้รู้จักไหมคะ พี่นางแบบสองคนนี้รู้จักไหมคะเป็นพี่ปี 4ใช่ไหมคะ ต้องใส่แบบฟอร์มแบบนี้นะคะเวลาเข้ามาทำแลบที่คณะนะคะเน้นนะคะว่าเวลาคุณจะเข้ามาใช้เครื่องมือใช้ห้องแลบได้คุณจะต้องมีการให้นักวิทย์เนี่ยสอนจนคุณเข้าใจใช้งานได้อย่างดีนะคะถ้าสมมติว่าพี่เขายังไม่ปล่อยมีนะคะป.โทป.เอกบางคนสอนครั้งที่5แล้วก็ยังปล่อยไม่ได้เพราะยังจำอะไรไม่ได้แต่บางคนเนี่ยสอนครั้งเดียวพอครั้งที่2ดูแล้วปล่อยได้เลยนะคะแต่บางคนครั้งที่5ก็ไม่ได้และมีอย่างนี้จริงๆนะคะป.ตรีจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ป.โทป.เอกนี่จะใช้เครื่องมือกับตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็จะมักจะใช้นอกเวลานะคะเพราะฉะนั้นเวลาจะใช้เนี่ยต้องให้นักวิทย์สอนให้เข้าใจก่อนแล้วก็ต้องผ่านการอบรมด้านความปลอดภัยที่จัดโดยคณะก็คือวันนี้ครั้งนี้ในวันนี้เพราะฉะนั้นใครที่เพื่อนยังไม่มาโทรบอกตอนนี้เลยยังทันนะคะโทรบอกเลยว่าถ้าไม่มาเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ในการใช้เครื่องแล้วจะเข้มงวดจริงๆเพราะว่าการอบรมนี้เนี่ยเราทำมาเป็น10 กว่าปีแล้วนะคะไม่ใช่เพิ่งเกิดในปีนี้แล้วก็มีอาจารย์ advisor โทรมา confirm เป็นระยะระยะเลยว่าอบแล้วต้องอบใหม่ไหมอะไรอย่างนี้นะคะมันคนละเรื่องกันอบแล้วคุณรู้แล้วถึงจะหนังม้วนเดิมแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการเปิดสิทธิ์ในการใช้เครื่องใช้ห้องนะคะใครที่ยังไม่มาโทรตามเดี๋ยวนี้เลยนะคะนะช่วยเพื่อนนะคะทีนี้การแต่งกายก็พูดไปแล้วนะคะตรงนี้ก็เน้นอีกนะคะตอนนี้เริ่มมีป.ตรีที่จะเลียนแบบพี่ป.โทก็คือใส่กางเกงยีนใส่เสื้อยืดใส่รองเท้าแตะมาเข้าห้องแลบไม่อนุญาตให้เข้าห้องแลบทุกห้องนะคะแล้วพี่เจ้าหน้าที่ทุกห้องเนี่ยมีสิทธิ์พูดได้ทั้งหมดนะคะส่วนป.โทเนี่ยคุณก็ต้องใส่รองเท้าให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ใส่เสื้อกาวใครที่ผมยาวก็ต้องผูกผมให้เรียบร้อยไม่ผูกผมก็ต้องใส่เน็ตนะคะ ทีนี้กรณีที่ใช้เครื่องเนี่ยนะคุณต้องกรอกแบบฟอร์มทุกครั้งคุณจองใช้เครื่องออนไลน์อันนั้นคือขั้นตอนการจองใช้เครื่องนะคะ แต่ตอนที่ใช้จริงคุณต้องบันทึกในแบบฟอร์มยังต้องบันทึกในแบบฟอร์มนะคะเพราะหลังจากนั้นเนี่ยพี่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะเอาแบบฟอร์มที่คุณบันทึกนั่นแหละมากรอกอีกครั้งหนึ่งว่าคุณใช้อะไรไปแล้วเท่าไหร่นะคะหรือบางห้องเนี่ยตอนนี้ก็คือให้คุณเนี่ยใช้เสร็จแล้วกลับมากรอกอีกครั้งหนึ่งในออนไลน์ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่คุยกันก็คือว่าคุณจองออนไลน์แต่ขั้นตอนการกรอก ขั้นตอนหลังเนี่ยคุณต้องบันทึกในแบบฟอร์มนะคะ อีกอันหนึ่งนะคะก็คือคุณจะต้องไม่เอาอุปกรณ์เครื่องแก้วเครื่องมือใดๆออกจากห้องโดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ดูแลห้องและหรือหัวหน้าภาคอันนี้นะคะ มันเคยมีบ่อยๆ ประเภท aspirator อย่างเงี้ยค่ะ water bath ยังหายเลยคุณลองคิดดู water bath อันใหญ่เท่านี้มันยังสามารถออกไปจากห้องได้เลยอ่ะมันออกไปได้ยังไงอ่ะ มันไม่มีคนเห็นเป็นไปได้เหรอแต่เนื่องจากว่ามีการ ล็อบบี้หรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้ว่าขอยืมแป๊บเดียวเดี๋ยวมาคืนแป๊บเดียว3 วันนะคะเพราะฉะนั้นช่วยกรอกแบบฟอร์มหน่อยนะคะแล้วก็กรอกแบบฟอร์มอย่างเดียวไม่ว่านะคะต้องให้พี่นักวิทยาศาสตร์ในห้องเนี่ยเขาโอเคด้วยไม่ใช่ว่าหัวหน้าภาคโอเคแล้วแต่พี่นักวิทย์ยังไม่โอเคไม่เอานะคะ หัวหน้าภาคผช.โอเคแต่ต้องให้นักวิทย์เขาโอเคด้วยเพราะว่าบางครั้งเขามีแลบวันรุ่งขึ้นหรือเขามีอะไรก็ตามที่เขาไม่สามารถให้เรายืมวันนี้ได้จริงๆก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะเพราะเขาต้องจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษา ทุกคนนะคะแล้วก็ทุกระดับชั้นนะคะนั่นเป็นหน้าที่ของเขานะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะห้ามเก็บหรือห้ามรับประทานอาหารแล้วก็เครื่องดื่มในห้องอันนี้ก็เคยมีบ่อยๆนะคะบางปีเนี่ยนักศึกษาป.ตรีมาทำแลบตอนเย็นเปลือกแตงโมนะคะซีกหนึ่งเลย กินเสร็จแล้วเปลือกแตงโมทั้งซีกใส่ลงไปเลยมีเม็ดด้วยหนูก็มาแทะแทะเสร็จหนูก็จะไปแอบไว้ใกล้ๆเครื่องชั่งนะคะแล้วก็จะมีปัญหานะคะทำให้เครื่องเสียหายตรงนี้ขอให้เห็นความสำคัญนะคะไม่เอาเข้ามากินในห้องแลบถ้าคุณกินคุณกินข้างนอกแล้วคุณผูกถุงก๊อบแก๊บแล้วใส่ถุงขยะผูกให้เรียบร้อยนะคะให้อยู่นอกห้องแลบเท่านั้นตรงนี้ต้องขอความร่วมมือทุกท่านจริงๆโดยเฉพาะห้องเครื่องมือกลางนะคะเพราะว่าเครื่องมือเราเนี่ยเวลามันเสียหายเนี่ยมันเสียจากเรื่องไม่เป็นเรื่องเข้าใจคำว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องไหมคะฉี่หนูนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะพอเวลามันมีปัญหาในเครื่องเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องนั้นเสียแล้วเวลาซ่อมนะคะหลักแสนเล็กๆก็หลักหมื่นน้อยๆก็หลักพันนะคะเขาเรียกว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องจริงๆเพราะฉะนั้นต้องขอความร่วมมือตรงนี้นะคะทีนี้กรณีของการใช้ห้องเนี่ยนะคะนอกเวลาราชการเนี่ยต้องลงชื่อเข้าออกในสมุด ทุกห้องเวลาคุณเข้าห้องเนี่ยจะมีสมุดบันทึกเนี่ยดักไว้หน้าห้องเลยคุณจะต้องลงชื่อว่าคุณเข้ามาทำอะไรทำแลบอะไรนะคะเข้ากี่โมงออกกี่โมงนะคะตรงนี้ขอให้เห็นความสำคัญด้วยนะคะวันก่อนไม่ทราบว่าคุณได้ยินข่าวหรือเปล่าที่ตึกสิ่งแวดล้อมนะคะมีนักศึกษา นะคะคู่หนึ่งเข้าไปเนี่ยเข้าไปที่ตึกสิ่งแวดล้อมนะคะชั้น7ตอนประมาณเที่ยงคืนนะคะแล้วยามเขาก็ให้ลงชื่อไว้พอหลังจากนั้นตี 2ยามไปเคาะประตูปรากฏว่าเขายังไม่ออกมาแล้วเขาล็อกห้องทำยังไงเขาก็ไม่ออกมาจนถึงเช้าเนี่ยนะคะพอเขาออกมาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับมหาลัยนะคะแล้วก็3คณะที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ใกล้เคียงก็ต้องสอบสวนนักศึกษากันหมดปรากฏว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยย้ำเลยนะคะว่าคุณจะต้องเซ็นชื่อเข้าห้องแล้วเดี๋ยวจะมีอีกข้อนึงอีกว่าถ้าคุณไม่เซ็นชื่อนะคะหรือคุณพาคนอื่นเข้ามาที่ไม่ใช่นักศึกษาในคณะจะมีโทษอย่างไรนะคะซึ่งจะรุนแรงนะคะทีนี้ กรณีถ้าคุณมาทำแลบนอกเวลามันเป็นไปได้นะคะมันเป็นไปได้ว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเผลอแล้วอาจจะเกิดสะเก็ดไฟเกิดไฟลุกเกิดอะไรก็ตามนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีเบอร์โทรของพี่นักวิทย์นะคะของรปภ.นะคะหรือของโรงพยาบาลนะคะ3เบอร์เนี้ยคุณควรจะต้องมีล็อกไว้เลยอย่าเมมแต่ชื่อแอลชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะชื่อพวกนี้พี่นักวิทย์นะคะรปภ.นะคะแล้วก็โรงพยาบาลนะคะเมมไว้นะคะพี่นักวิทย์เมมไว้ไม่ได้ไว้สำหรับโทรตามนะคะว่าหนูจะเบิกเครื่องมือด่วนนะคะไว้โทรกรณีแจ้งเหตุฉุกเฉินนะคะ ทีนี้ อันนี้ก็พูดไปแล้วนะคะเรื่องเกิดอุบัติเหตุทีนี้เรื่องกุญแจ อันนี้เป็นตัวแดงรู้ไหมทำไมต้องเป็นตัวแดงตัวแดงแปลว่าวิกฤตแปลว่าห้าม ทำแล้วจะเกิดปัญหานะคะห้ามทำสำเนากุญแจห้องแลบเด็ดขาดกุญแจเครื่องมือห้องกุญแจเครื่องมือก็ห้ามก๊อปเด็ดขาดนะคะโดยไม่ได้รับอนุญาตห้ามนะคะแล้วก็ห้ามนำบุคคลภายนอกเข้ามาในห้องแลบ บุคคลภายนอกแปลว่าคนที่ไม่มีชื่อเป็นนักศึกษาของคณะอุตสาหกรรมเกษตรชัดนะคะเคลียร์นะคะบุคคลภายนอกแปลว่าคนอื่นที่ไม่ใช่นักศึกษาคณะอุตสาหกรรมเกษตรห้ามเอาเข้ามาในห้องแลบเด็ดขาดนะคะถ้าจำเป็นจะต้องมากลางคืนให้เขารอข้างนอกนะคะไม่ให้เข้ามาในห้องแลบนะคะเพราะว่าเราจะต้องป้องกันหลายๆอย่างนะคะถ้าเกิดกรณีฝ่าฝืนจากนี้นักศึกษาเนี่ยถูกพักการศึกษา1ภาคการศึกษาทันทีตรงนี้ดีเบตกันนานมากกว่าจะออกกฎนี้มาได้นะคะ1ภาคการศึกษาพักทันทีนะคะเหมือนกับทุจริตการสอบทุกประการเพราะถือว่าเป็นเรื่องของวินัยเราต้องฝึกวินัยของนักศึกษาตั้งแต่ตอนนี้นะคะย้ำนะคะนักศึกษาถ้าเกิดใครฝ่าฝืนไปก๊อปกุญแจนะคะกุญแจเครื่องมือกุญแจห้องแลบแล้วก็เอาคนนอกเข้ามาถูกภาคการศึกษา1ภาคการศึกษาทันทีนะคะส่วนกรณีของผู้ช่วยวิจัยเนี่ยอันนี้ก็จะคุยกัน ในระหว่างหัวหน้าโครงการวิจัยกับผู้ช่วยคณบดีฝ่ายบริหารสายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ